นะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะมารู้จักกับ JC Shop นะคะที่ที่ท,ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของรายจ่ายนะคะกับคืนมาเป็นรายรับได้นะคะอย่างฉันฉลาดนะคะดูนะคะสินค้าที่มีอยู่ใน JC Shop เราเนี่ยแต่ละตัวนะคะแต่ละสินค้าก็เป็นสินค้าที่เราสามารถซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะแต่ว่า สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเวลาเราซื้อที่ JC Shop นะคะเราก็จะมีตัวนี้ค่ะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะราคาก็ไม่แตกต่างนะคะจากที่อื่นแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือที่ PV นะคะทันทีที่เราซื้อที่นี่เนี่ยเราก็จะมี PV ีเพื่อสะสมแต้มนะคะกลับมารับกลับคืนมาเป็นโบนัสให้กับเรานะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากรายจ่ายของเราทุกๆรายจ่ายนะคะ ประนนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าชีวิตเราจะต้องดื่มน้ำนะคะสำหรับ j ีช h o p ของเรานะคะก็มีน้ำที่ห้อที่เราเคยซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งตัวนี้นะคะเราก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะยอยหมาดอันนี้ก็ดื่มทุกคนดื่มน้ำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจากที่เราจะต้องไปซื้อที่อื่นเราก็มาซื้อที่นี่เราก็จะได้รายได้มาด้วย อย่างโยเกิร์ตชีไม่ทับเพื่อนเพื่นโยเกิร์ตชีนะคะเป็นโยเกิรที่เราก็หาซื้อทานได้ทั่วไปแต่เราก็มาซื้อที่นี่ได้หรืจะเป็นน้องเบียรรัชมิวนะคะเป็นสินค้าหลากหลายนะคะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบดื่มเบียร์เราก็มีเบียร์นะคะทุกที่พ้อจําหน่ายที่นี่นะคะสินค้าแต่และตัวมีเหมือนกับห้าง ไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปลี่ยนแนวคิดนะคะมาซื้อสินค้าที่นี่กับ Joy e p o y หรือว่า JC Shop mm hmm. เรานะคะก็สามารถรับรายได้คืนเข้ากระเป๋าของเรานะคะ mm hmm. ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้ามาจอยกับธุรกิจ Joy e p o y มากๆนะคะย mm ินดีต้อนรับทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาย่อมเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่าบริษัทจอยแอนคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในอันที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนดังจะเห็นได้จากอัตราการเติบโตและการพัฒนาปัจจัยต่างๆที่เป็นเครื่องมือช่วยส่งเสริมให้สมาชิกสามารถทำธุรกิจและเพิ่มศักยภาพขององค์กรให้ตรงตามความต้องการอย่างแท้จริง และสะดวกสบายไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นสินค้าคุณภาพในชีวิตประจำวันมากมายหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจขายตรงนับหมื่นรายการจากบริษัทพันธมิตรที่เล็งเห็นถึงผลประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากระบบที่ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้สมาชิกสามารถเปลี่ยนทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับได้ทุกที่ทุกเวลา การจัดทำเว็บไซต์และการทำธุรกรรมออนไลน์รวมทั้งระบบ e wallet หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้คุณจับจ่ายพร้อมทำธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการช่องทางการจับจ่ายกับร้านขายตรงสะดวกซื้อออยาร์ทซึ่งมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทยรวมทั้งสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ในรอบปีที่ผ่านมาที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดน่าน และสาขาเดิมองงามวงวานรวมถึงแฟรนชชายร้านขายตรงสระดวกซื้ออีกมากมายที่เป็นการร่วมดําเนินธุรกิจระหว่างบริษัทกับสมาชิกอีกทั้งยังก้าวไปสู่ตลาดสากลอย่างแท้จริงแห่งแรกที่ประเทศมาเลเซียพร้อมการดําเนินการเปิดสาขาต่างประเทศที่ประเทศลาวและกัมพูชาซึ่งจะสามารถเริ่มดําเนินกิจการได้ในเวลาไม่นานนี้ จอยแอนคออาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงพี่น้องทีลกครับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอไปพร้อมๆกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเป็นเรื่องจริงของชีวิตถ้าวันนี้สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดนิดเดียวเนี่ยสามารถทำให้โดนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีคนอยากฟังไหมครับไหนขอดูมือหนนะ่อยเลถ้าเกินครึ่งผมจะพูดครับ พวกเรานับหน่อยครับถึงครึ่งไหมครับเอามือลงครับญาติเล่านะครับได้ไหมครับอันนีด้เดียวครับไปอย่างรวดเร็วนะครับก่อนจะเข้าเรื่องวันนี้เรากําลังตามหาส้นทางสุข่าตะทางการเงินนะครับผมกำลังผมชอบพูดเรื่องเงินเพราะว่าผมชอบเงินวันนี้คนมีเงินเยอะบางคนไม่มีเวลาใช้เงินบางคนมีเงินน้อยไม่ใช่น้อยธรรมดาคร,ครับน้อยเอาน้อยมากนงะน้อย บางคนมีเงินน้อยมากแต่เวลาเยอะๆไอพวกที่มึงจะไปไหนกูจะไปเดินค่าเวลาหน่อยเพราะว่ากูไม่รู้จะไปทําอะไรเนี่ยเดินค่าเวลาครับมีเงินน้อยบางคนมีเงินมีเวลามีความมั่นคงในชีวิตเขาเรียกว่ามีความสมดุลทางชีวิตถ้าเลือกได้ระหว่างข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเอาข้อไหนครับในเอาข้อ 3, สามส่งเสียงดังหน่อยแล้วอ่าแล้วก็มีความเข้าใจด้านนี้หรือว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องคําว่าตรีดเครือข่ายวันนี้เนี่ย ที่ทําให้ผมมีวันนี้ได้เพราะ J C หรือ Joy Coin เนี่ยเขาเคยมอบสิ่งดีๆให้สปอนเซอร์หลักใหญ่ที่หาเงินให้ผมใช้ทุกวันทุกวันเดือนแล้วไม่ต่ำกว่า3-4มสี่แสนทุกวันเนี่ยได้จากธุรกิจนี้ได้จากงานตัวนี้ถ้าคนไหนฟังเข้าใจหรือตั้งใจฟังเข้าใจถ้าได้อย่างผมอย่างดีไหมครับดีเโอเคครับงานของเราคือเครือข่ายนี้ลงทุนน้อยครับไม่มีความเสี่ยงนะครับไม่มีความเสี่ยงแล้วก็เทียมกัน ยุติธรรมด้วยเปิดตลาดได้ทุกที่อยู่ทุกพื้นที่ครับเกรือข่ายมีอิสระภาพมีความมั่นคงในชีวิตไม่มีเจ้านายใครชอบงานมีเจ้านายยกมือใครชอบงานอิสระยกมือใครชอบเป็นตัวองตัวเองยกมือใครชอบแก้ผ้าในห้องน้ํายกมือใครไม่แก้ผ้าบางวันเดียวก็พูดบ้าบานนะเอามาดูกันต่อรายได้มากใครชอบรายได้มากยกมือ ไรายได้มากเทียมกัารสร้างฝันให้เป็นจริงใครที่ไม่เคยฝันยกมือแสดงว่าทุกคนมีความฝันหมดอ่านพร้อมกันครับไปรุ่นก็โหนักศึกษามหาลาัยมาด้วยนะเขินนะมันเนี่ยนักศึกษามหาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับได้ยินข่าวอาัะมาอะาลัยขอนแก่นครับไหนครับโอ้โหปบบมือให้มาหาลาัยขอนแก่นหนแล้วแล้วเนี่ยมาหาลาัยไหนเนี่ยฮะโรงเรลยนเหรอ เราเรียนไหนครับโอ้โหมบัวใหญ่เนี่ยมายังไงเนี่ยบัวใหญ่เออทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันครับอ้าวส่วนใหญ่เขาก็ฝันอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละใครฝันอยากได้เงินบ้างลองพูดคำว่าเงินดังๆครับเงินจะวิ่งเข้าหาคนเลยหนึ่งสองสามหนึ่องสมเราชอบเราอยากได้เรารักเราน่า อยากได้เงินเราก็อยากได้รถด้วยใครอยากได้รถบีเอ็มยกมือเดี๋ยวแจกดีไหมวันนี้ <Yeah. S 1> บ้านหลังหรูๆนี่คือความฝันครับนี่คือสิ่งที่ผมเคยฝันและผมได้แล้วด้วยนะครับไม่ช่าจะเป็นความฝันต่างๆแล้วก็ไม่ใช่ฝันอยากจะขี่หลังกันนะครับอันนี้ <laughs> เขาเรียกฝันอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นครับเห็นภาพแบบเนี้ยนี่อิสรภาพ อยากให้เขาฝันอยากจะขี่หลังกันมันไม่ใช่นะครับไอ้อย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปหาอะไรมากก็ไปขี่กันเลยนะเย็นเนี้ยกลับไปเนะี่ยฝันอยากจะมีครอบครัวอบอุอน่นฝันอยากจะเที่ยวต่างประเทศใครที่ยังไม่เคยเที่ยวต่างประเทศยกมือถ้าเกิดว่าสิ่งผมนําเสนอนําพาท่านทั้งหมดเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศฟรีด้วยกันสิ้นปีนี้ดีไหมครับ <Yeah. S 1> เอาไหมครับ เอาส่งเสียงเรนแล้ว,ลว <Yeah. S 1> เอามาดูกันต่อฝันเราใหญ่ฮนะวันนี้ทุกคนฝันใหญ่รู้ไหมทําไมฝันเราไม่เป็นจริงสักทีเพราะอะไรครับรายได้น้อย no ไม่ใช่น้อยธรรมดาครับน้อ no ยมันน้อยมากฝันเราจะจะได้บอได้บ้านได้เงินได้อะไรเยอะแยะ,แ,ยะแต่รายได้น้อยเราจะฝันเป็นจริงได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่จะทาให้เกิดขึ้นได้มีอยู่สองอย่างครับ 1. ลดความฝันให้เล็กลงสองเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นถ้าเลือกได้ระหว่างหนึ่งกับสองเอาแบบไหนครับเออเพิ่มรายได้วันนี้ถือว่ามาถ่ายทอดกันท่านไม่ต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้เราผมอ่านมาหมดแล้วครับผมรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ข้อดีมันอยู่ตรงไหนสรุปง่ายๆรายได้ของคนบนโลกนี้มีอยู่สี่ทางทางที่หนึ่งคือเอมพย์เว่าลูกจ้างกลุ่มคนที่รับเงินเดือน ฝั่งที่สองจะเซลยมพรยแปลว่าเจ้าของงานฝั่งสีแดงเป็นฝั่งที่ต้องทํางานครับถึงจะมีรายได้แอคทีฟอินคอมนะฝั่งสีน้ําเงินบิสเซตโอนเนอร์เจ้าของระบบไออินเวสเตอร์ or, นักลงทุนซื้อหุ้นบัตรดอกเบี้ยสร้างอพารพ์ตเมนต์ฝั่งสีน้ําเงินไม่ต้องทํางานก็มีรายได้ถ้าเลือกได้ระหว่างแดงกับน้ําเงินเอาแบบไหน,นเอาถ้าเอาน้ําเงินถ้าเกิดธุรกิจของเราใช้เวลาเพียง6เดือนถึง1ปีดีไหมครับใช้ได้ตั้งแต่ตอนเรียนก็ทําได้ครับ ช้เวลาเพียง6เดือนถึง1ปีไม่ต้องรอ20ปีมาดูกันต่อครับไปอย่างรวดเร็วนะครับที่นี่จดเป็นบริษัทที่3.2ของประเทศนะครับแล้วก็ทีมงานจดทะเบียนเป็นไบเนลลี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกครับที่ใช้แผงกระตลาดอันดับหนึ่งของโลกณนะปัจจุบันนี้นะครับเราถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมาตรฐานสูงมากเพราะว่าสโลแกนง่ายๆของเราครับทำง่ายได้จริงและมัน่นคงทำง่ายยังไงครับลงทุนน้อยครั้งเดียว ได้จริงยังไงครับทําวันนี้พรุ่งนี้มาลือนีโอนนะครับไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์ไม่่้องรอเป็นเดือนมั่นคงอยังไงครับสามารถกรเกษียณได้หยุดก็ยังมีอะไรได้ผมทดลองหยุดมาแล้วครับพอผมเป็นประธานเนี่ยผมทดลองหยุดมาแล้วนะฮะไม่เคยมีเดือนไหนนะครับที่ต่ากว่า1น0 0 0 0บาทผมปิดโทรศัพท์ไม่รับสายใครเลยยังได้เดือนละแสนแสดงว่าธุรกิจนี้มั่นคงไหมครับและที่สําคัญ ไม่มีการต่ออายุสมาชิกถือว่าธุรกิจที่มีความมั่นคงสูงมากเรามาดูกันต่อครับสิ่งที่แตกต่างครับวันนี้ที่นี่เขาเรียกว่าสมาัครครั้งเดียวเขาเรียกว่าสมาัครเมมเบอร์เมมเบอร์คือรหัสสมาชิกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องไปสมัครหลายครั้งครับครั้งเดียวและข้อสองครับท่านต้องมีบัตรประชาชนท่านต้องเป็นคนไทยไม่งั้นต้องมีพาสปอร์ตครับถึงจะสมัครได้ใครที่ยังไม่มีบัตรยกเงือ อายุยังไม่ถึงต้องเอาใบสูติบัตรมาครับเลขบัตเรเลขประชาชนของท่านนี่ครับข้อสองก็คือบัตรสามพอมีรหัสเสร็จท่านก็ไปเปิดบัญชีกับแบงก์กรุงเทพหรือไทยพาณิชย์ท่านเคยได้ยินแบงก์กรุงเทพไหมครับใครเคยใช้บริการบ้างครับใครเคยใช้บริการแบงก์ไทยพาณิชย์บ้างครับสองแบงก์นี้มั่นคงไหมครับสองแบงก์นี้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับบริษัทจอยแอนคอยครับ ถึงได้ทําบัตรสมาชิกรูปโฉมใหม่ขึ้นมาเป็นบัตร ATM ด้วยเป็นนวัตกรรมใหม่หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับปบมือให้กับจอย c อนคอยนะถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงโดดเด่นสูงมากเดินเข้าธนาคารเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันแล้วนะครับถ้ามาจากจอยแอนคอเนี่ยเขาจะบอกอ๋อสุดยอดยอดเยี่ยมมีใหญ่เกินใคธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่มีความมาตรฐานสูงใครที่มีรหัสสมาชิกแล้ว เมื่อ,อไรที่ท่านซื้อสินค้าครบ3,825คะแนนท่านจะกลายเป็นโลดิทบิลเตอร์หรือผู้จำหน่ายระดับทองผู้จำหน่ายระดับทองท่านสามารถทำสายงานสองสายงานครับสร้างสองสายเท่านั้นเองหรือวันนี้เรากําลังเป็นเจ้าของเครือข่ายเราสร้างเครือข่ายด้วยการหาเครือข่ายเราเพียงสองท่านสำหรับคนที่ต้องการอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีสุขภาพดีอยากจะใช้สินค้าฟรีอยากจะ ร่วมกับกิจกรรมอะไรต่างๆที่เราจัดขึ้นมาเยอะยแะไปหมดเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจของเราหาคนเพียงสองคนเท่านั้นเองครับที่อยากจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตใครที่ไม่มีเพื่อนถึงสองคนยกมือใครที่ไม่มีคนคบใครที่มาคนเดียววันนี้เอามีไหมเอาสร้างสองสายครับดูนะซ้ายมาหนึ่งนะครับขวามาหนึ่งหมดเงื่อนไขเราแล้วครับ หน้าที่ของเราสร้างสองสายเมื่อนายกอไก่ก็ซื้อสินค้าเหมือนกันกับเรานี่แหละสะสมเมื่อไหร่เป็นโกซ้ายโกขวาในเขาเรียกตำแหน่งโกดีพิวเตอร์ครบ 3, 8, 3 8, นามพันแปดสคะแนนเขาเรียกว่าคะแนนครับเท่ากับว่าเรามีซ้ายหนึ่งมีขวา1พรุ่งนี้จ่าย1000ครับปลอมมือให้1,000แรกครับโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านเลยนี่เป็นเครือข่ายนวัตรกรรมใหม่อย่างแท้จริงและที่สําคัญหมดหน้าที่หน้าที่ต่อไปคือหน้าที่ของกอไก่ครับ กอไก่เข้ามาเรียนรู้ที่นี่เขามีโรงเรียนสอนนะครับมหาลัยนี่เป็นมหาลัยสอนเศรษฐีเขาเรียกสอนเศรษฐีใครอยากเรียนเข้ามาเรียนครับอยากเรียนเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้มีคอสเมื่อไหร่ก็เข้ามาเรียนได้มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งกอไก่ได้หนึ่งพันบาทนะครับอัตโนมัติขอข่เช่นเดียวกันครับเขาทําเพื่อเขาหรือทําเพื่อเราครับคิดว่าคิดว่าขอไข่ทําเพื่อเขาเองไม่ทําเพื่อเราครับขอไข่ก็ได้หนึ่งพันเหมือนเราตอนแรกในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มหน้าที่ยิ่งหน้าที่เป็นกองเชียร์ครับหน้าที่กองเชียร์ก็คือถ้าเกิดมีคนถามเราอยู่ข้างล่างนี่หรือมีคนโทรมาถามเป็นยังไงบ้างเธอได้ยินข่าวว่าเธอไปทํางานตัวนี้เราจะเป็นยังไงได้ยินข่าวว่าเป็นสมัครสมาชิกที่นั่นซื้อของกินของใช้ร้านสดุกซื้อจอยหมาดมีทุกอย่างเลยเป็นเหมือน,น,นรายการแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างของเธอที่ทําอยู่ตอนเนี้ให้พูดสามคำพอไม่ต้องพูดมากกว่านี้ครับดีมากเอาเลยสุดยอดพูดได้ไหม ถ้าพูดได้แสดงว่าทําได้ลองพูดคาว่าดีมากสิกเอาเลยสิเอาสุดยอดสิดเอาพูดสามคำสิเอา,เอเอาทำไมสอนง่ายจังเลยแสดงว่ามีโอกาสทำด้วยพอมีซ้ายสองขวาสองเนี่ยเราไม่ได้ทำนะครับแต่องค์กรฝั่งซ้ายสองขวาสองจับคู่ด้วยวันต่อมารับด้วยครับสองพันบาทไม่ได้ทำก็ได้ด้วยดีใจหรือเสียใจครับ จะไม่ปลอบมือให้แผนการตลาดยอดเยี่ยมของเราหรอครับนี่คือแผนที่รวดเร็วที่สุดนับปัจจุบันนี้ทุกคนต่างทําหน้าที่แค่สอนข้อหนึ่งทำให้เต็งเป็นโกมีนหัสสมาชิกสองหาคนสองคนที่ต้องการใช้บริโภคสินค้าสบู่ยาสีฟันเต็มไปหมดเลยใครเดินเข้าห้างจอยหมาดของเราแล้วมั้งยกมือใครยังไม่เคยเดินเข้าเมื่อกี้นี้ เหมือนห้างอื่นไหมครับเหมือนร้านอื่นไหมเหมือนร้านสอกซื้อที่อื่นไหมเหมือนไหมครับสินค้าเดียวกันเหมือนกันแต่ต่างกันอยู่ที่การจ่ายผลตอบแทนคืนครับที่อื่นไม่คืนที่นี่คืนพอรบอก็มีขายซื้อพอรบที่อื่นไม่มีคะแนนที่นี่มีคะแนน,ม,น,น,ม,น,นมีเงินมันผลดีไหมครับต่างคนต่างทำครับเห็นไหมครเราก็เป็นกองเชร์อย่างเดิม ซ้ายสี่ขวาสี่จับคู่ไี้สี่คู่วันต่อมารับอีกสี่พันบาทไม่ได้ทําก็ได้ด้วยดีใจไหมครับนานๆเข้าคิดว่าคนมากขึ้นหรือน้อยลงครับคนมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะซ้ายมาแปดขวามาห้าเอาข้างน้อยไปจับข้างมากข้างซ้ายคือแปดข้างขวาคือห้าห้าไปจับคู่กับแปดรับไปก่อนห้าพันรับไปแล้วครับท่านได้กําไรไปแล้วหรอครับจากการซื้อของแต่ยังไม่หยุดจ่ายครับแผงกระดาษออกแบบมาสุดยอดมาก แล้วก็ทีมคันครับจาก8จับไป5เหลือ3เก็บไว้ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามาอีกจากใครก็ไม่รู้ล่ะแนะนํากันมาสร้างเครือข่ายหรือว่าซื้อของบริโภคสินค้าทุกอย่างอ้าวมีซ้าย3ขวา3ครับครับกำหนดพีวีออกมานะครับจับคู่ได้3คู่รับ3,000บาทรับอย่างนี้ไปเรื่อยๆตายสูงสุดต่อวันต่อรอบอยู่ที่วันละ15คู่หรือวันละ1 0 0 0 0กับอีก 5,000บาทต่อวันและที่สำคัญหนึ่งในนั้นมีคนเชื่ออิสรภาพมั่นคงแจมกับเขาไปด้วยดีไหมครับวันละหมื่นห้าหรือเดือนละสี่แสนห้าครับพอใช้ไหมครับถ้าไม่พอก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดหน่อยนะครับเดือนละสี่แสนเองครับบางทีพวกเราไม่เคยได้ยินครับ เรียนจบก็จะจบมาไปสมัครงานเขาก็บอกแค่สองหมื่นห0หรือห0 0 0นเดียวหรือ7 5็ดไม่เคยได้ยินคําว่าแสนมันอาจจะดูเวอร์นะครับแต่ว่าองค์กรเนี่ยครับฟังนี้มันเกิดขึ้นฟังขวามันเกิดขึ้นซ้ายเกิดขวาเกิดนับคะแนนสะสมไปเรื่อยครับเนี่ยครับทั้งซ้ายและขวาครับองค์กรมันมีเยอะนะต่างคนต่างซื้อคนหนึ่งซื้ออยู่เชียงใหม่คะแนนมาถึงเราด้วย เครือข่ายเราแนะนําไปซื้ออยู่กรุงเทพคะแนนมันถึงด้วยซื้ออยู่พัทลุงมันถึงด้วยตอนนี้ขยายไปทั่วประเทศแล้วครับเครือข่ายซื้อจากจังหวัดไหนยิงเข้าหาหมดเพราะว่าเราใช้ระบบเวอร์ไวลิงนะถือว่าเป็นระบบที่ทันสมัยมากนะครับองค์กรนับสะสมเมื่อไหร่ถึง600ซ้ายขวาท่านเป็นผู้จัดการนะครับตําแหน่งผู้จัดการจะมีค่าบริหารรายเดือนจ่ายให้ด้วยครับจากยอด4.5%เอามาจ่ายให้ท่าน1พอยต์แต่ไม่เกิน1 5 0 0 0บาทนะ1พอยต์ นับสะสมถึง1,800ซ้ายขวาครับเลื่อนมาเป็นดี렉เตอร์หรือผู้นริการจ่ายให้ท่าน3พอยครับไม่เกิน5 0,000นนะนับสะสมถึง4,200ซ้ายขวาเลื่อนมาเป็นเพสิดนครับจ่ายให้ท่าน7พอยครับไม่เกิน1,0,000 0บาทต่อเดือนรายวันตั้งหากรายเดือนตั้งหากค่าบริหารอีกตั้งหากดีไหมครับแบบนี้ครับ <Yeah. S 1> นี่คือธุรกิจที่สามารถเกษียณน,นับปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้มาผมขึ้นตำแหน่ง เพสิดนต์ไปแล้ว3ามตำแหน่งแล้วครับถึงได้กลับมาบอกพี่น้องทางภาคอีสานว่ามันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตกันแล้วแบบเนี้แค่พวกเราเปลี่ยนที่บริโภคสินค้าเท่านั้นเองไม่ต้องไปซื้อฟิกซีแมคโครโรตัสอันนี้ไม่ใช่คู่แข่งนะครับท่านเลือกเอาถ้าไปซื้อท่านก็ได้แต่สินค้าแต่ซื้อที่นี่ท่านได้คะแนนมีเงินปันผลเป็นรายวันรายเดือนรายสาเดือนรายปีดีไหมครับแบบนี้ <Yeah. S 1> และที่สำคัญ แถมประกันให้ท่านอีกมูล,ลค่าหนึ่งล้านบาทใครอยากได้หนึ่งล้านยกมือเอาคุณแม่อยากอยากได้อิลีบออยากได้บออยากได้บอหนึ่งล้านแม่อยากได้ 1, ย,ไดยุจ้าถ้าอยากได้อิลีเสียงดังๆครับว่าอยากได้อยากได้จ้าต้องตายด้วยอุบัติเหตุครับ <laughs> นี่ครับต้องตายครับถึงจะได้ครับ ปกันอุบัติเหตุครับแถมไม่เลยครับเพราะว่าต่อไปท่านมีเงินท่านก็ไปซื้อรถรถหลายคันก็ขับร่อนขับน่นไปนู่นจังหวัดนู่นทีจังหวัดนี้ทีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับได้ตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแผนในที่สุดยอดมากรายเดือนครั่ใจอีกตั้งหากถ้าคนไหนมีความสามารถมากสามารถทําให้ตัวเองหาสองคนได้และทําให้เพื่อนของเราที่สองคนนี้หาคนสองคนได้ทําให้เพื่อนเราอีกสี่คนหาคนสองคนได้ ก็จะกลายเป็น863264ใจชั้นลึกถึง30ชั้นลึกใจ30ชั้นถ้าคนไหนมีความสามารถทำให้1แตก2ได้ลงตัว30ชั้นท่านจะมีรายได้เดือนละ9,000ล้านเดือนละ9,000ล้านพอใช้ไหมครับนี่คือแผนกรตลาดที่ออกแบบมาสุดยอดแต่มันไม่มีใครทำได้ครับ เพราะว่ามันก็ต้องโวโว,โวเวเวมมากเหมือนขา้าวโพดเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างน,น้อยๆเราได้สักศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้สักเก้าหมื่นดีไหมครับ<ย>ตอนนี้มีคนได้เยอะแล้วนะครับไม่ทําอะไรอยู่เฉยๆมีองค์กร,กรโตไปเองซื้อของกินของใช้แล้วตัวเองก็ซื้อของกินของใช้บริโภคถึง425คะแนนต่อเดือนเดือนหนึ่งรับ6-7หมื่นสำหรับคนที่โตข้างเดียวเขาเรียกว่าโตข้างเดียวก็มีรายได้ครับที่นี่ครับ จากแผนรายเดือนกลุ่มคนกลุ่มนี้ผ่านการฝึกมาอย่างโชคโชนก่อนสําเร็จต้องมีการเริ่มต้นเสมอถ้าวันนี้เราไม่เริ่มต้นแล้วเมือ่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จจริงไม่จริง <Yeah. S 1> เหมือนเด็กน้อยคนนี้ครับ <Yeah. S 1> เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นใครเมียได้เดือนเป็นแสน <Yeah. S 1> เกิดมาเป็นลูกชาวนา <Yeah. S 1> เกิดมาท่ามกลางความไม่พร้อมทางด้านการเงิน <Yeah. S 1> แต่ณปัจจุบันพอเขาโตขึ้นมา เขากลายเป็นนักบุกพลังด้วยเสียงเพลงคนแรกของไทยไปแล้วฮนะ